สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีป้าลุง FC ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเดือนทุกคนจ้า มื้อนี้เนาะ แม่น้องเดือนกะพาเฒ่าแม่เข้ามาในเมือง ก่อนอื่นเบิดกะขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อ พ่อฮักทางอเมริกาเนาะ ที่เพิ่นฝากเงินมาซอยงานตาจ่อยเนาะ 50 ดอลลาร์ทุกคนเอ้ย ตกเป็นเงินกะ 1,000 จักร้อยวะ 1,350 บาท 1,850 บาท ขอโทษขออภัย แม่น้องเดือนเว้าผิดทุกคนเอ้ย สติสตางค์ก็บ่ค่อยมี ลอยๆ อยู่ มากับเฒ่าแม่แล้วก็มาแว่เอารูปพ่อใหญ่มาล้างใส่กรอบเลยทุกคนเอ้ย แล้วก็สิไปแว่ตลาด ซื้ออันหมากกล้วยมาไว้ห่อข้าวต้มมื้ออื่น ก็สิได้หยังแหน่เนาะทุกคนเอ้ย พาเฒ่าแม่มาล้างรูปพ่อใหญ่ รอลุ้นออกมาว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ที่จริงก็อยากเอามาล้างหลายรูปอยู่ แต่ว่าเนื่องจากเฮาขี่รถจักรมาแล้วก็ซื้อของหลาย แล้วถือบ่ค่อยสะดวกทุกคนเอ้ย ใส่กรอบเมือแล้วย้านกรอบมันแตกมันหยังเนาะ รูปพ่อใหญ่ก็จนบ่ค่อยอยากมี เพิ่นบ่มักถ่ายรูปทุกคน ในเวลาฮ้องถ่ายรูปนี่เพิ่นบ่ถ่าย เวลาไปเที่ยวงานหั้นงานนี้เพิ่นก็บ่ถ่าย ถ่ายก็มีแต่ถ่ายกับครอบครัวแหละ มันบ่ค่อยมีรูปเดี่ยวทุกคนเอ้ย มีแต่รูปลักถ่าย ลักถ่ายเพิ่นจั่งถ่ายได้ แต่เวลาแต่งตัวงามๆ นี่เพิ่นบ่ถ่าย เป็นคนที่บ่มักถ่ายรูป อันนี้เป็นร้านอัดเอกสาร เฮาก็มาล้างรูป แดด แดด แดดอะลีอะลอ แดดฮ้อนแดดแหม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มากับเฒ่าแม่ตอนบ่าย ปานนี้ยังบ่ได้กินข้าวเช้า ตื่นมาก็ยากเวียกหลายอันหลายแนวเนาะ เพราะว่าเป็นงานของเฮาต้องกะเกียม ก็เลยยากหลายอันหลายแนว ซอยกันเฮ็ดจนบ่มีเวลาได้กินข้าว เฮาก็ขึ้นมาประมาณ 9 โมงปลายนี่แหละ แล้วก็มารอนำหม่องเอาเงิน แล้วก็คืออัน เฮาเอกสารมาบ่ครบ บัตรประชาชน เอาแต่บัตรประชาชนมา ลืมเบิ่งว่าบัตรประชาชนเบิดอายุ ก็เลยโทรหาอันทางบ้านเนาะ ถ่ายอันสำมะโนครัวมาหลายอันหลายแนว เพื่อเพิ่นสิเฮ็ดให้แล้ว ถ้าเฮิงเติบ บัตรประชาชนก็เบิดอายุ ก็สิได้ไปเปลี่ยนบัตรประชาชนอีกทุกคนเอ้ย ก็แล้วการแล้วงานเฮาจั่งสิไปเปลี่ยนมาไว้เนาะ เทื่ออยากไปหั้นไปนี่มันจั่งง่าย แดดแฮง แม่น้องเดือนจนบ่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายคลิปให้ป้าลุง FC เบิ่ง เพราะว่ายากเวียกหลายอันหลายแนวเนาะ แล่นซ้ายแล่นขวา หลังจากเฮ็ดเวียกแล้วลูกก็แอบทุกคนเอ้ย น้องลอย น้องดาก็เอาแต่ใจช่วงนี้ ดื้อแฮงหลายลูกก็ทั้งสองเลย เดี๋ยวเมือบ้านเนาะ เฮาจั่งสิถ่ายให้เบิ่งเทื่อหนึ่ง มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยทุกคนจ๋า ป๊าด ของที่ซื้อมาเนาะ ซื้อถุงแหน่ ซื้อกาแฟ แล้วก็มีข้าวเปียกมาต้มมื้อแลง มาต้มสู่เอื้อยสู่น้องกิน มีกล้วยทุกคนเอ้ย อันนี้ก็กล้วย กล้วยซื้อเบิด 80 พัน มาฮอดแล้ว
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง มาฮอดแล้วเมื่อย เมื่อยฮ้อนแก้เสื้อ
หากะมาฮอด เป็นได๋ยาย ฮูปนะเบิ่งดู
โอ้ย จับดีๆ นะ
กล้องก็มืดๆ ทุกคนเลย ขอโทษขออภัยเด้อ
บ่อยากแจ้งปานใดแม่ บ่อยากแจ้งเนาะ 80 พัน
เจ้าเงินให้เฮาน่ะบ่พอ ซื้อของนะ ปิ่นมาดูแม่ใหญ่ เออ
บ่ได้แทน
สิเอาเงินให้เพิ่นทุกคนเอ้ย เงินที่ได้มาเนาะ ที่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาทางประเทศนอก เฮาเว้าผิดว่า 1,800 ทุกคนเอ้ย เด้นี่ 1,750 บาท เป็นเงินเนาะ เอาแม่ มานับเบิ่งดู
ไป
อวยมาดูแม่ใหญ่ ฮูปนะ ปิ่นมานะ ปิ่นมาดู เฮาสิแคปภาพนี่
กินมันได้ยาก แจ้งปานนี้แล้ว
ได้แล้ว
ฝากเลยเงิน
ขอบคุณเพิ่นแน่
ขอบคุณแม่เอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ใหญ่ใจดี ที่เมตตา
นี่บอก
ก็ให้อยู่ดีมีแฮง ให้มีเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทร ให้ร่ำให้รวย
ให้อยู่ดีมีแฮง ให้เจริญรุ่งเรือง
ให้
ร่ำรวย ร่ำรวยกว่าเก่า สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่ช่วยเหลือมา ช่วยเหลือในงานตาจ่อย
ขอบคุณขอบคุณ
กะ ซื้อ นั่นซื้อนี่ช่วยในงานเนาะเพราะว่าในงานมันก็ค่าใช้จ่ายหลายค่าน้ำค่าในเฮาก็ ค่าน้ำค่าในเฮาก็
เออหนักเลยเนาะ
เกือบหมื่นกว่าบาททุกคนเลย
ก็หมื่นได้ลูกหมื่นได้ไหลละหมื่น
หมื่นบ่
หมื่น
บ่ทันจ่ายเพิ่นติ
ยัง
ยัง
ยังเนาะก็มื้อแล้วงานจังจ่ายเทื่อเดียว
ถือว่าเงินใหญ่ที่สุดจะเป็น
ค่าน้ำบ่
ค่าน้ำ
หมื่นก็ได้
10,000
แล้วก็ของอยู่ร้านบ่ทาบอยก็บ่ทันไปเคลียร์ของที่เราไปเอามื้อแรกเนาะ
มาแม่จะแก้ให้แม่ได้เนาะ
เอาก็หลายอย่างสามหน้ากระดาษว่าซั่น
บ่คือได้ไดลาวเอง
เป็นไดสาว
ก็เล่าเองอีแม่ว่าคือผัวกูบ่คือแนวไหนแต่ผัวลาวเองของบ่ได้เจิมแต่งเนาะ
เออ ก็คือแหละพ่อใหญ่
ผู้เพิ่นเอง
เอาให้แม่ใหญ่เอาไว้เงินนะแม่
เจ้าที่แต่เสือแตกชานเนาะ
เอาแม่
มื้อนี้เจ้าสิเอาดอกไม้มาให้เออเฮาให้เฮาไปเอาเอง
หน่อไม้อยู่ไส
หมอก็เรื่อง
เอาเรื่อง
สั่งมาเขา2 โล
เด้
เออ
อขอบคุณพ่อใหญ่เด้อ
มันเกิดชานอย่างนั้น
อยู่ดีมีแห้งให้
เราแน่
เป็นให้ร่ำ
ร่ำให้รวย
สาม
ให้รวยกว่าเก่า
ให้ลุ่งให้เรื่อง
สาธุ
บ่ได้
80,000ล้างใส่กรอบพร้อม
นั่นแหละเสียใจอยู่มื้องานศพเนาะบ่มีหูไปอันภาษาเพิ่น
โอเคเอารถนี้เนาะ
บ่เสียใจแล้วเราสั่งไว้เอารูปนั่นก็ได้ใส่ให้เรา
ไปอยู่หากบ่ได้ถือไปนำเนาะ
เออ มื้องานศพเดี๋ยวเพิ่นให้เอารูปที่เพิ่นกับลูกสาวเพิ่น
มา
แต่บ้านเอาผูกคนผู้เดียวใจ
เออบัดเอารูปเพิ่นผู้เดียว
ส่งให้
ซื้อข้าวเปียกมา2 โลไว้ต้มมื้อแลง
อ๋อ ส่งให้อื้อส่งให้ป้าเดี๋ยวบ่ฮู้เพิ่น
ยังเอาถุงยางใหญ่นี่เอาไว้เด้อสาว ไว้ใส่ของเขาซื้อมากับแพ็คหนึ่ง กล้วยนะซื้อผู้ที่80,000
บ่มันบ่งาม
อ๋อโอเคแล้ว
โอ้กล้วยนะ
หาเมื่อยก็หาบ่ต้องตลาด
มันแม่เรายังหนุ่มอันนี้เนาะตอนนี้ เสียที่แต่หูมันเดียวของดีแกนะซัมมนูคั่วเว้ย
อันเดียวนั่น
พอไปใส่
อันเดียวอยู่มันหักกันน่ะแม่งกี่สาบเรียก อย่าเนาะ
เออ เฮิงเฮิงไปล้างเพื่อมันสิล้างแล้ว
ตาตีนค่ะ
ส่งไปให้เอื้อยแน่เด้อ
ถ้ากระถือ
โอ้ยตอง
ถือเล่นวันนี้
ผู้อยู่ผู้ก็ได้แหละ
คันมันเหลือแหละท่าให้เศร้าไหมเนี่ยเด้อ
โอ้มัน
เออให้มันเรือ
มันสิล้ำอยู่หั่นแหล้วจนมันแจ้งหมดแล้วใส่
เออ
เขาอันป้าถาเอาหูแหละอันสองสาม
เดียว
ให้น้องกินน้ำนะลูกเอาเงินนี่ไปซื้อ บ่าวควันก็ยังไปทาตีนถาด เป็นไดฮะเสร็จในไรบัดนี้ มักพีกฮะละเทศใส่กระปุกแล้วสาว
ฮะ
เป็นไดลายอยู่
เดี๋ยวนี้เขาไปเบิ่งน้ำกันก่อนกระปุกเขาจะว่าเต็มก็บ่ทันเต็ม
โอ้ยพอทาว่าเครื่องก็พอแล้วเครื่องกระปุกอะ คันมันหลายแล้วก็พอ
แม่มันลายจะที
กินยังป่ะ กินหยัง โอ้ยก็แล้วข้าวปุ้น
เอื้อยก็ไปซื้อมาว่าสิต้มก็ฮ้อนบ่ได้ต้ม
เป็นไดหูบ
แล้วมันคั่วเรานี่นะ
หูปเพิ่นน่ะหลายแต่ว่าหูปถ่ายกับครอบครัวบ่มีหูปถ่ายคนเดียวคันถ่ายคนเดียวน่ะบ่ถ่าย เพิ่นบ่มักถ่ายรูปคันถ่ายก็ถ่ายกับครอบครัว
ไปลวก
ลูกลิ้นแม่ทาน เป็นโทรศัพท์คือได้มือ
แม่จะขายมึงดูมากล้วยแม่มันเละเบิดบ่
นี่แก้ว
โตเละโตบดซุก
กล้วยบ่งามบ่งามไปหล่อเบิดซองตลาด
แห่งนี้ตลาดโตเทิงตลาดโตอันข้างไป
แต่เก่านะกล้วยไปนะกล้วยงามงาม
อันได้คันบ่เอากับจันบ่ได้ห่อ นั่นน่ะคือกล้วยเหี่ยวนี่แม่
พ่ออยู่แม่ใหญ่ พ่ออยู่ว่านี่มาเบิ่งดู
พ่อได้ลูกเอ้ย
ทงละ20,000สี่ทง
สาม
ใส่สี่
หาบันไดอัน
โอ้ยตอนนี้ก็เลือเพื่อนแม่
ทำอีทเท่ากับซื้อทงหนึ่งมาแล้วโง่มาซื้ออีกสาม
ได้อยู่ดอกบุ
แต่เก่าบ่กล้วยบ่ได้แนวนี้เนาะ
บ่แล้วมันงามนี่มันแบบนี้ที่ใส่จอกก่อนจะยืด
กล้วยก็บ่อยากงาม
เออลูก
คลิปนี้ก็ลาแล้วป้าลุงก่อนอื่นเบิดก็กราบขอบคุญขอบคุณทุกๆท่านเด้อขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณทุกคู่ทุกคนที่เบิ่งที่ติดตามเป็นห่วงเป็นใยส่งกำลังใจมาให้ตลอดเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแห้งทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ จะได้กับพ่อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องจ้ากราบสบายดี